ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จพี่น้อง อยู่ที่สนามเด็กเล่นในสวนสมเด็จนะครับผม เป็นสวนสาธารณะนะครับผม ตั้งอยู่ใจกลางจังหวัดฉะเชิงเทราเลยพี่น้อง นี่ครับผม เด็กก็ออกมาเล่นกับผู้ปกครองเยอะแยะเลยครับผม เขาสิมีเครื่องเล่นหลากหลายเลยนะพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็เป็นทางย่างไปห้องน้ำนะครับผม นี่พี่น้อง ข้างทางก็จะประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม นี่พี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นนะพี่น้อง นี่ครับผม จะเป็นชิงช้า เป็นสไลเดอร์แน่เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นภาพแล้วก็อยากย้อนกลับไปตอนที่เจ้าของเป็นเด็กน้อยนะครับผม นี่พี่น้อง อันนี้ก็คุณแม่กับคุณภรรยานะครับผม นั่งถ่าบักแฝดนี่ละพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังกินอะไรกันไม่รู้ <laughs> ถ่าลูกถ่าหลานไปนะพี่น้องเอ้ย